บทที่ 58 พระเจ้าทันใจ วันนั้นพระพุทธเจ้าได้ตัดสินใจเดินทางขึ้นไปทางเหนือเพื่อไม่ให้สวนทางกับเธอซึ่งกำลังเดินทางมาจากทางใต้และเมืองแรกที่พระองค์ต้องไปคือเมืองในกลุ่มเมืองปัญจนคร แคว้นปัญจาระ ซึ่งเมืองนี้กินอาณาเขตกว้างขวางมีเขตปกครองย่อยหรือมีเมืองบริวารถึง5เมือง ได้แก่เชียงม่วงเชียงยืนเชียงคำเหนือหรือเชียงรายเชียงคำใต้ โดยมีเมืองหลวงคือเมืองเชียงแสนเมืองแรกในกลุ่มเมืองที่พระพุทธเจ้าไปถึงคือเมืองเชียงคำใต้ เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเล็กๆซึ่งเป็นต้นแม่น้ำอจิรวดี ที่ไหลไปยังเมืองสาวัตถีต่อมาราว 1,800 ปีหลังจากที่พุทธเจ้าปรินิพพานมีเจ้าเมืองชื่อพญายาวะได้รับการแต่งตั้งจากเมืองหลวงเชียงแสนให้มาปกครองเมืองนี้เขาได้พัฒนาเมืองให้เจริญรุ่งเรืองทางด้านการค้าขายทำให้มีเงินทองมากมายจนตั้งตัวเป็นเอกราชและประกาศอิสรภาพจากการเป็นอาณานิคมของปัญจนคร และตั้งชื่อเมืองนี้ใหม่ว่า เมืองพญายาวดี กาลเวลาผ่านไป ชาวเมืองมักจะทอนเสียงให้สั้นลงเป็นเมืองพญายาวเมืองพะยาวจนกลายมาเป็นพะเยาในปัจจุบันท่านโพเชอธิบายอ๋อ จังหวัดพะเยานั่นเอง ท่านสามารถบอกตำแหน่งของเมืองโบราณนี้ได้ไหมครับว่า มันอยู่ตรงไหนเพื่อผมจะมีโอกาสเดินทางไปสำรวจผมถาม ปัจจุบันเมืองนี้ตั้งอยู่กลางอ่างเก็บน้ำที่เรียกว่ากวานพะเยา แต่เดิมเมืองนี้เป็นที่ราบลุ่มพื้นดินมีความอุดมสมบูรณ์เนื่องจากเป็นตะกอนดินของปากแม่น้ำสะสมมาตั้งแต่อดีตกาลสภาพเมืองมีลักษณะเป็นคลองเล็กคลองน้อยใช้สำหรับสัญจร และมีหนองน้ำขนาดใหญ่เพื่อใช้ในการเพาะปลูกและบริโภค เมืองนี้เคยถูกทิ้งร้างเนื่องจากผู้คนถูกเกณฑ์ไปรบกับกรุงศรีอยุธยา และเมื่อไม่ถึง100 ปีมานี้ ทางรัฐบาลได้สร้างประตูปิดกั้นทางน้ำเพื่อเก็บไว้ใช้ในหน้าแล้งจนทำให้น้ำท่วมทั้งเมืองจึงกลายเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่อย่างที่เธอเห็นในปัจจุบันท่านโพเชอธิบาย โอ้น่าเสียดายจังเลยนะครับผมพูด ในครั้งนั้นพระพุทธเจ้าเดินทางไปพร้อมกับสาวกคนสนิทจำนวนหลายสิบคนหากฉันเอ่ยชื่อคิดว่าเธอต้องรู้จักชื่อเสียงของเขาดีทุกคน เพราะเขาเหล่านั้นคือผู้ที่ได้ชื่อว่าบรรลุสัจธรรมสูงสุด และเป็นพระอรหันต์ในประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น แต่มีอยู่คนหนึ่งที่เธออาจจะไม่รู้จัก และในประวัติศาสตร์ไม่มีการบันทึกเรื่องราวของเขาไว้เลย หรือถ้ามีก็มักไม่ตรงกับความเป็นจริงท่านโพเชพูดเหมือนเปิดประเด็น เขาคือใครหรอครับผมถามทันทีพระยาอโศกแห่งเมืองโกสินทร์นารายณ์ท่านโพเชตอบ ท่านหมายถึงพระเจ้าอโศกมหาราชหรือเปล่าครับ ผมถาม คนละคนกัน พระเจ้าอโศกคนนั้นมีบทบาทในช่วงหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วกว่า200 ปี ส่วนพญาอโศกคนนี้เขามีชีวิตร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้าเลย เขาตอบ แล้วพญาอโศกคนนี้เป็นใครเหรอครับ ผมถาม คำว่าพญาหรือพระเจ้าก็คือกษัตริย์ ทุกคนจึงเรียกเขาว่าพญาอโศกแห่งเมืองโกสินารายณ์ มันเป็นช่วงเวลาที่เขาเดินทางไปพบพระพุทธเจ้าที่เมืองสาวัตถีพอดี และได้ดวงตาเห็นธรรม เขาจึงอาสาช่วยเหลืองานของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นจังหวะที่พระพุทธเจ้ามีดำริเดินทางไปเผยแผ่ศาสนาในแว่นแคว้นต่างๆ เขาจึงขอติดตามไปพร้อมกับข้าราชบริพารจำนวนหนึ่ง ดังนั้นทุกๆที่ที่พระพุทธเจ้าไปถึง พระองค์จะอธิษฐานจิตและดูทำเลที่เหมาะสมสำหรับให้ศาสนาของพระองค์มาลงหลักปักฐานในอนาคต เมื่อพบสถานที่ที่เหมาะสมแล้ว เช่น เชิงเขาใกล้ชุมชน ถ้ำ หรือบริเวณที่เหมาะสมจะเป็นวัด หรือจะเป็นเมืองในอนาคต พระองค์จะรูปเอาเส้นผมของพระองค์จำนวนหนึ่ง บรรจุใส่พระอบเล็กๆ และมอบให้พญาอโศกนำไปฝังไว้ใต้ดิน ณ บริเวณแห่งนั้น เขาอธิบาย ทำไมพระพุทธเจ้าถึงทำแบบนั้นล่ะครับ ผมถาม ประการแรกเพื่อเป็นการตั้งอธิษฐานจิตว่า อนาคตศาสนาของพระองค์จะมาเจริญรุ่งเรืองณที่แห่งนี้ ประการที่สองเป็นการทำสัญลักษณ์เพื่อให้สาวกของพระองค์ ที่จะมาเผยแผ่ศาสนาในอนาคต และเพื่อที่จะเป็นที่บรรจุพระอัฐิของพระพุทธเจ้า ในเวลาต่อมาด้วย ดังนั้นให้สังเกตง่ายๆว่า ที่ไหนมีเจดีย์ที่บรรจุพระธาตุหรือมีพระเกศาธาตุบรรจุอยู่ แสดงว่าที่นั่นคือสถานที่ที่พระพุทธเจ้าเคยไป และทำพิธีตั้งจิตอธิษฐานเพื่อปักหลักเอาไว้ ประการที่3เป็นการทิ้งร่องรอยไว้ให้คณะของอชิตะดาบสรับรู้ว่า เขาได้ติดตามมาถูกทางแล้ว จะได้เป็นเครื่องยืนยัน หรือเป็นลายแทงให้เขาตามไปได้ถูกทาง เขาตอบ อ้าว แล้วพวกเขาจะรู้ได้ยังไงครับว่าที่ไหนคือสถานที่ที่พระพุทธเจ้าฝังพระเกศาธาตุเอาไว้ ผมถาม เมื่อพระพุทธเจ้าตัดสินใจแล้วว่า จะให้ฝังพระเกศาธาตุของพระองค์ไว้ตรงไหน พญาอโศกก็จะสั่งการให้ข้าราชบริพารที่ติดตามทำการขุดหลุมเพื่อฝังพระอบนั้นให้เรียบร้อย และสั่งให้หาวัสดุที่คงทนที่สุดในละแวกนั้น ที่ไหนมีหินทรายก็ใช้หินทราย ที่ไหนมีหินแกรนิตก็ใช้หินแกรนิต ที่ไหนมีศิลาแลงก็ใช้ศิลาแลงนำมาสลักขึ้นรูป ซึ่งจะมีการโกนหินเหล่านั้นให้เป็นรูปทรงกระบอกท่อนสั้นๆ ขึ้นอยู่กับขนาดของหิน แล้วจึงนำมาเรียงต่อๆกันให้กลายเป็นเสาหิน จากนั้นก็นำไปตั้งไว้เหนือตำแหน่งที่ฝังพระอบนั้น หรือบางที่ที่มีวัสดุประเภทศิลาแลง หรืออิฐพญาอโศกก็สั่งให้เอามาเรียงก่อให้เป็นเจดีย์เล็กๆแทน และเนื่องจากแต่ละที่ที่พระพุทธเจ้าเสด็จไป จะใช้เวลาอยู่ที่นั่นไม่เกิน2 หรือ 3 วัน งานทั้งหมดจึงจะต้องแล้วเสร็จให้ทันเวลา ดังนั้นทุกๆที่ที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปทำมรรคก็จะเห็นพญาอโศกจึงสั่งการ ให้ผู้ติดตามขนหินมาโกนเป็นรูปทรงตามที่ต้องการ และนำไปวางเรียงซ้อนกัน จนกลายเป็นเสาหินหรือเจดีย์พระองค์จะยืนสั่งการเอง หรือบางครั้งก็ถึงกับลงมือทำด้วยพระองค์เอง เพราะต้องการทำให้แล้วเสร็จโดยเร็ว ภาพที่ชาวบ้านเห็นจึงเป็นภาพของพญาอโศก ยืนชี้นิ้วสั่งการให้ทำเสาเหล่านั้นให้เสร็จภายใน1 หรือ 2 วัน ชาวบ้านจึงพากันขนานนามพระองค์ว่า พระเจ้าทันใจ เพราะทุกอย่างจะต้องเสร็จทันใจ อ้อที่แท้รูปปั้นพระเจ้าทันใจที่ผมมักจะเห็น ตามวัดต่างๆ ก็คือรูปปั้นของพญาอโศกคนนี้ใช่ไหมครับ ผมถาม ใช่แล้วตำนานของพระเจ้าทันใจกับการสร้างเจดีย์พระธาตุในพระพุทธศาสนาก็มักจะมาคู่กันเสมอ ซึ่งต่อมาภายหลังที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว พญาอโศกคนนี้ได้ออกเดินทางไปสร้างเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุในสถานที่ต่างๆ ที่พระองค์เคยไปทำสัญลักษณ์เอาไว้แล้วอย่างมากมาย เขาตอบ เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ผมเคยสงสัยเหมือนกันว่า พระเจ้าทันใจคนนี้คือใคร ทำไมคนถึงนิยมไปขอพรจากพระองค์กันนัก โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการขอโชคลาภแบบทันทีทันใด จนกลายเป็นกระแสนิยมว่า วัดไหนต้องการให้คนมาทำบุญมากๆ จะต้องสร้างรูปปั้นพระเจ้าทันใจนี้ไว้ ให้ผู้คนเคารพกราบไหว้ ที่แท้คือพญาอโศกนั่นเอง เรื่องราวชักจะน่าสนใจขึ้นมาแล้วสิ ผมแสดงความคิดเห็น นั่นสิ และเหตุการณ์นี้คือจุดเริ่มต้นของตำนานพระเจ้าเรียบโลก ที่ถูกบันทึกไว้ในคัมภีร์โบราณ ที่ถูกคัดลอกสืบต่อกันมา และเธอก็เป็นส่วนหนึ่งของตำนานนี้ ท่านโพเชขยายความ โอ้ น่าตื่นเต้นและน่าภูมิใจจังเลยนะครับ ผมพูด